ไม่ใช่บังเอิญแล้วตัวละครการ์ตูนดัง Boruto มีต้นฉบับคือลิซ่า Blackpink เรียกว่ากลายเป็นประเด็นที่หลายคนเชื่อว่าไม่ใช่ความบังเอิญแน่นอนค่ะ เมื่อตัวละครในการ์ตูนดัง Boruto โพสท่าคล้ายลิซ่าแห่งวง Blackpink เอดะสาวผมสีฟ้าและไซบอร์กที่ถูกแช่แข็งด้วยความเย็นเป็นเวลาหลายปี เป็นหนึ่งในตัวละครของการ์ตูนแนวนินจา Boruto ภาคต่อของนารูโตะค่ะ แต่ล่าสุดภาพของตัวละครตัวนี้กลับทำให้หลายๆคนรู้สึกคุ้นๆชอบกล นั่นก็เพราะว่าภาพในการ์ตูนมีความคล้ายกับน้องลิซ่า Blackpink ที่เคยถ่ายเอาไว้มากนั่นเองค่ะ คล้ายจนแทบจะสามารถนำมาทาบกันได้ และยังเหมือนมากกว่าหนึ่งภาพอีกด้วยค่ะ หลายคนจึงมองว่าผลงานการเขียนของมาซาชิ คิชิโมโตะเรื่องนี้เป็นมากกว่าความบังเอิญแน่นอนค่ะ เพราะแม้แต่ผมของตัวละครก็มีความคล้ายกับทรงผมของน้องลิซ่า Blackpink อีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ